สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับหนูเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์นะคะ วันนี้หนูก็มีกุ้งลายเสือยักษ์นะคะ มานำเสนอเนาะพาทุกคนกินนะคะ ผักก็จะมี ใบชะพลูนะคะ แล้วก็มีโหระพา มีสลัดจีนนะคะ มีโอ้ขอโทษ มีมะระขี้นก มีพริก จินดาเขียวนะคะ แล้วก็มีกระเทียมเนาะ โอเคกินกันเลย <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าแบบภาพมันไม่สมบูรณ์หรือว่า เสียงไม่สมบูรณ์นะคะ หนูก็จะพยายามปรับปรุงเนาะ กินเลย อันนี้หนูนึ่งนะคะ มีแบบแกะกับแบบไม่แกะนะคะ นึ่งนะคะ นึ่งแบบสุกเกินไป เนื้อหดหมด เนื้อหวานค่ะ เด้งด้วยกรอบ ผักมันบังหน้าหนู เนื้อทั้งนั้นนะเห็นไหม ส่วนหางเขา น้ำจิ้มนี่หนูตำเองนะคะแซ่บมาก กระเทียม ใหญ่ไม่ใหญ่ทุกคนดูนะคะ <laughs> เห็นไหม คือมันใหญ่มากเดี๋ยวนะมันต้องหั่นยังไง หัวเขาไว้ก่อน นึ่งหนูนึ่งนานเกินไปนะคะเนื้อเขาหดหมด โอ้ยเผ็ดแซ่บมากค่ะน้ำจิ้ม มันจะกินยังไงก่อน คือตัวมันใหญ่มันก็จะกินลำบากนิดนึงนะคะ เธอทานนิดนึงนะหนูต้องขออภัยด้วยนะคะนี่เห็นไหมน้ำจิ้มแบบจุกๆ เผ็ดนะ <laughs> มันเผ็ดมันแซ่บมากนะคะ ต้องหยุดพักกินน้ำ <laughs> คิดดูเอาว่ามันแซ่บขนาดไหน หนูดูเวลาสายตาหนูไม่ดี อิ่มแล้วนะคะ สองตัวคือ ไปไม่ไหวแล้วนะ ตัวใหญ่กับตัวเล็กนะคะ มันจุก เพราะเนื้อเขามันเยอะ หนูแช่แข็งไว้นะคะ หลายวันนะเนื้อหัวเขาก็เลยแบบ มันหายไปหมดนะคะ ก็เหลือส่วนหนึ่ง มันหายไม่หมดหรอกแต่มันเหลือแค่ส่วนหนึ่ง พริกนี่พริกจินดาเขียวเนี่ย หนูแช่ช่องฟรีซไว้นะคะมันไม่ได้เน่านะแต่แช่ช่องฟรีซอะสีมันจะเป็นแบบนี้นะคะมันจะคล้ำแล้วก็มันจะลูกมันจะนิ่มนะคะ ถ้าไม่แช่หนูก็กินไม่ทันเน่าหมดนะคะถ้าแช่ช่องธรรมดานะ เพราะหนูซื้อทีเป็นกิโล2 กิโลนะคะอยู่คนเดียวแล้วแบบซื้อเยอะก็ต้องตุนแบบแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ มันมาก ถ้ามันดูเลอะเทอะหนูก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> มันเหมือนเดิม เนื้อทั้งนั้นนะคะ เล็มไปเรื่อย อีกตัวหนึ่งหนูไม่ไหวแล้วนะคะหนูขออภัยด้วยเนาะกินไม่ไหวแล้ว กินไม่หมดตัวมันใหญ่มาก กิโลละ1,100นะคะ <laughs> น้ำมูกน้ำหูน้ำตามาขออภัยด้วยนะคะ หนูลืมนะคะ หนูอบซะก็ดีเนาะมันจะได้แบบมีกลิ่นหอมของเปลือกเขานะคะ แต่นึกยังไงไม่รู้ เอาไปนึ่งถามว่ามันอร่อยไหมมันก็อร่อยมันก็หวานเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ แต่แบบไม่มีกลิ่นหอมของเปลือกนะคะอยากแบบประมาณแบบ ฟีลแบบความรู้สึกแบบเผานะคะเผา ทะเลเผากุ้งเผาประมาณนั้นนะคะ มีเตาอบอยู่แต่ ไม่รู้เป็นยังไงมันนึกไม่ได้ จู่ๆก็ไปนึ่งเลย ถ้าเผาเนี่ยมันจะแบบจะหอมเนาะ จะมีกลิ่นหอมของเปลือกเขานะคะ โอเคลากันไปแล้วนะคะคลิปนี้หนูก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับ ผู้ติดตามรับชมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมหนูหนูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะที่หนูเพื่อที่หนูจะได้มี กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูได้รับชมกันเนาะคลิปนี้หนูก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ